โอไปน้ำแนโดดีโดดเรโดเรโดดเรโดเรโดเรนาต้มข e ่าก็เห็นแต่ใบวีนต้มข่าก็เห็นแต่ใบวี่ัวม้งซีก็เห็นแต่ขีแกทบ่อมกีก็เห็นแต่ขีแก่ท่านท่ากบอกเนี่ยนจากอาตุลัย ปมาแ็บานเน่เอาเบ่เอเ่งตัาเออเ่งเตาทเอองเรื่วบา้ยคนนี <k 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 voilà <k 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 ้ตุนคนรอนนังน้อยคนโอนคนนอนนังน้อยคนนี้ม้อยกับคนบานเพื่งสู